การดูดวงนั้นควรจะเน้นลัคนาก่อน ลัคนาคืออะไร เพราะมันคือจุดเริ่มต้นชีวิต คือจุดกำเนิดของชะตาชีวิต ลัคนาเดินทางเหมือนเข็มนาฬิกาของรอบจักรราศี ในเวลาที่คุณเกิด องศาของคุณจะหยุดอยู่ที่ราศีใดนั่นคือราศีของลัคนาท่าน ส่วนราศีคือวันที่เกิด จะหยุดที่ราศีตามวันที่ท่านเกิดในแต่ละเดือนในแต่ละปี การดูดวงจึงควรให้ความสำคัญกับลัคนาก่อน แต่ถ้าเน้นการงานควรจะดูราศีประกอบไปด้วย ถ้ายังไม่ทราบลัคนาควรจะหาลัคนาเพื่อความแม่นยำนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ประจำเดือนกันยายน 2563 สำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม หรือลัคนาสถิตที่ราศีธนู มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนู ชาวราศีธนูนั้นมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของเจ้าชะตา ในเดือนนี้เดือนกันยายน ดาวพฤหัสบดีของเจ้าชะตา ยังทับลัคนาของเจ้าชะตาอยู่ และมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดวงชะตาของเจ้าชะตายังมีความมั่นคง และมีความก้าวหน้าอยู่ในดวง และที่สำคัญในเดือนนี้ มีการย้ายของดาวพระราหู แต่เดิมทีแล้วดาวพระราหูนั้นเล็งลัคนาของชาวราศีธนูอยู่มาเป็นระยะเวลาปีครึ่ง พอในวันที่ 10 กันยายนนี้ ดาวพระราหูจะโคจรย้ายออกจากการเล็งลัคนาของชาวราศีธนู จะทำให้ชาวราศีธนูเกิดความโชคดีหลายๆด้าน อุปสรรคหรือสิ่งที่ขัดขวางดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นจะหมดไป ดาวราหูที่ทับอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีธนู จะย้ายไปสู่ภพอริ ข้อดีก็คือการย้ายออกจากภพปัตตนิ และไม่เล็งลัคนาของเจ้าชะตา จะทำให้ชาวราศีธนูโชคดี เกี่ยวกับเรื่องของความรักและด้านสุขภาพค่ะ สำหรับคนที่เจ็บป่วยและมีอาการดีขึ้น และก็จะหายป่วย สำหรับด้านความรัก ความรักเก่ามีโอกาสที่จะหวนกลับมา และจะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความรักที่ค่อนข้างดีขึ้นด้วย สำหรับข้อเสียที่ดาวพระราหูย้ายไปตกในภพอริ ชาวราศีธนูควรจะระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับของการลงทุน ไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ ราหูมาจากภพสหัชชะของชาวราศีธนู หมายถึงการเจรจา หมายถึงสัญญาต่างๆ สังคม เพื่อนฝูง มิตรสหายต่างๆ ของชาวราศีธนู ไปตกอยู่ในภพอริ อาจจะทำให้เจ้าชะตาถูกเอาเปรียบได้นะคะ ในเดือนกันยายนนี้มีดาวดวงใดโคจรย้ายบ้าง ในวันที่ 2 กันยายน ดาวพระราหูจะย้ายเข้าราศีกรกฎ ถ้าเทียบกับดวงของชาวราศีธนู นี่คือภพสุภะ เรียกได้ว่าดาวค่อนข้างดี ย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะหมายถึงความโชคดีแก่ชาวราศีธนู พอในวันที่ 10 กันยายน ดาวพระราหูจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพอริของชาวราศีธนู ในวันที่ 17 กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าที่ราศีกัน ถ้าเทียบกับดวงของชาวราศีธนูนี่คือภพกัมมะ ดาวมาจากภพสุภะย้ายเข้าภพกัมมะ การงานของชาวราศีธนูจะโดดเด่นขึ้น ในวันที่ 19 กันยายน ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของชาวราศีธนู ดาวพุธนี่มาจากภพปัตตนิมาทับอยู่ในเรือนลาภะ ชาวราศีธนูจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มีความโชคดีมาจากเพศตรงข้าม พอในวันที่ 29 กันยายน ช่วงปลายเดือน ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ดวงของคนราศีธนูนี่คือภพสุภะ ในวันเดียวกันนั้น ดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรด้วย ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีธนูนี่คือภพกดุมภะ อยู่ในภพการเงิน จะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงิน ดาวที่ให้คุณประโยชน์แก่ชาวราศีธนูในเดือนนี้นะ ได้แก่ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่วนดาวที่ให้โทษแก่ชาวราศีธนู ก็ยังเป็นดาวพระราหู มีตำแหน่งเป็นนิจ พระราหูได้ย้ายออก ไม่เล็งลัคนาของชาวราศีธนูแล้ว ไปตกอยู่ในภพอริ ก็ยังสร้างความเสียหายอยู่ แต่ถ้าเทียบกันแล้วดีกว่าเล็งลัคนาของชาวราศีธนูแน่นอน ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรในเดือนกันยายนค่ะ ที่จะส่งผลต่อคำทำนายดวงของชาวราศีธนูนะ ในส่วนของด้านการงานในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวราศีธนู ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะคะ มีองค์ประกอบหลายๆดวงที่เอื้อต่อการงานของเจ้าชะตานะ ดาวพุธคือดาวการงานของเจ้าชะตา ได้โคจรไปตกอยู่ในภพลาภะ ได้ตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ดาวอาทิตย์โคจรตกในภพสุภะ ได้ตำแหน่งคู่วิชาการ และดาวพฤหัสบดียังมีตำแหน่งเป็นเกษตร และทับลัคนาของเจ้าชะตา รวมไปถึงดาวพระราหูที่จะย้ายออก ไม่เล็งลัคนาของเจ้าชะตาด้วย สรุปคือการงานในเดือนนี้ของชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะโดดเด่น เดือนนี้ชาวราศีธนูจะได้ใช้ความสามารถและความชำนาญของเจ้าชะตานะ ทำให้หน้าที่การงานของท่านนะคะก้าวหน้า เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะใช้สติปัญญาเลยทีเดียว เป็นเดือนที่ทำงานจนลืมเวลาเลยทีเดียว แต่งานของชาวราศีธนูนะคะ จะได้ผลที่ค่อนข้างดี เป็นที่น่าพอใจสำหรับเจ้าชะตาเลยทีเดียว อุปสรรคและปัญหาที่เคยมีมานะ จะได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีค่ะ และมีทางออกให้กับชาวราศีธนูได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับการตกลงเจรจาหรือว่าสัญญาต่างๆในเดือนนี้นะ ที่เกี่ยวกับการงานของเจ้าชะตา ยังมองว่าคงจะต้องรอออกไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะดาวพระราหูเพิ่งจะย้ายอะค่ะ ดาวด้านการเงินนะ ในเดือนนี้บอกได้เลยว่าเมื่อผ่านกลางเดือนไปแล้วอะค่ะ การเงินของเจ้าชะตาจะดีขึ้น เมื่อดาวพระราหูเล็งลัคนาของเจ้าชะตา ดาวการเงินของชาวราศีธนูคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นดาวการเงินก็จริง แต่การมาทับชาวราศีธนู อย่างไรเจ้าชะตามีเรื่องให้จ่ายแน่นอนค่ะ รายจ่ายของชาวราศีธนูยังค่อนข้างมากอยู่นะคะ แต่รายรับของชาวราศีธนูจะมีมามากกว่าเช่นกัน ในเดือนนี้ จากองค์ประกอบของดาวหลายๆดวงที่ส่งผลนะ งานของชาวธนูจะสร้างเงินให้กับท่านเป็นอย่างดีนะคะ ยอดขายจากกิจการของชาวธนูจะทำกำไรเป็นอย่างดีเป็นที่น่าพอใจนะคะ งานจะสร้างเงินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับเดือนนี้ ทางด้านดวงของด้านการเงินมีโชคด้วยนะคะ มีโชคจากการได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาจากสถาบันการเงิน หรือการได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม การเงินจะมาจากคู่ครองของเจ้าชะตาด้วยนะคะ ด้วยความรักเป็นอีกด้านหนึ่งที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยสำหรับชาวราศีธนู หลังจากที่ดาวพระราหูย้ายในวันที่ 10 กันยายนไปแล้ว ความรักของชาวราศีธนูค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรื่องที่ผ่านมาในอดีตหรือปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะค่ะ จะได้รับการแก้ไข มีเกณฑ์ที่รักเก่าของชาวราศีธนูจะหวนกลับคืนมานะคะ เหมือนจะมีไฟเก่า จะเกิดการคลุกรุ่นเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดาวความรักของชาวราศีธนู ดาวพุธโคจรมาตกอยู่ในภพลาภะ จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจ สำหรับคนมีคู่ความรักของเจ้าชะตาก็จะหวานขึ้นนะคะ โรแมนติกขึ้น ด้านสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ดาวราหูไม่เล็งลัคนาของชาวราศีธนูแล้ว อาการเจ็บป่วยของเจ้าชะตาจะดีขึ้นนะคะ จะเจอหมอดีจะได้ยาดี คนป่วยก็จะหายป่วยนะ อุบัติเหตุในเดือนนี้ยังต้องระวังอยู่นะคะ เพราะว่าการย้ายของดาวพระราหู อาจจะส่งท้ายให้กับชาวราศีธนูได้ แบบว่าราหูถีบค่ะ ดังนั้นควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ เมื่อดาวพระราหูย้ายออก อีกมุมหนึ่งดาวเสาร์ก็ยังทับตัวท่านอยู่นะคะ และทับเต็มๆด้วย มีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรู ดาวพระราหูย้ายออก ไม่จรเจอดาวพระเสาร์ ก็จะไม่เป็นมิตรคู่มิตรใหญ่นะคะ ทำให้ดาวเหล่านั้นค่อนข้างจะดุขึ้น มาถึงในส่วนของด้านสุดท้ายกันบ้างของชาวราศีธนูด้านโชคลาภนะ โชคลาภของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้เป็นด้านหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลย ไม่แพ้ด้านอื่นๆ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ท่านมีโชคมาจากด้านการงาน มีโชคมาจากคนรักนะคะ ดาวต่างๆ เอื้อต่อการเสี่ยงโชค ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ มาทับลัคนารอชาวราศีธนูอยู่แล้วในเดือนนี้ ยังมีดาวพระเกตมากุมอยู่ในภพการเงินอีกด้วย มีโอกาสที่ได้รับเงินแบบฟุกๆจากเทวดาให้นะคะ สรุปดวงของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ทายดีส่วนใหญ่ แต่ในแต่ละด้านจะทายดีทั้งนั้นเลย ก็จะมีเรื่องสุขภาพที่ควรระวังไว้กับเรื่องของอุบัติเหตุ เพราะว่าย้ายราหูย้ายอาจจะเป็นการแบบส่งท้ายท่านได้ค่ะคำทำนายนี้แบบเป็นเพียงแค่ดาวจรนะคะ ส่วนดวงของแต่ละบุคคลน่ะก็จะต้องไปดูในดวงเกิดดาวเกิดของแต่ละท่านกันไป โดยการคำนวณโดยละเอียดค่ะ แต่โดยรวมๆแล้วดาวจรในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะให้คุณประโยชน์มากทีเดียว แก่ชาวราศีธนูนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนโชคดีร่ำรวยแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ